ถ้าเราสนใจเพียงแค่โอ้ให้คนหายโรคให้คนให้คนได้รับการปลดปล่อยแต่เราไม่สนใจว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะกลับใจและเดินติดตามพระเยซูเนี่ยเรากำลังให้เขาได้รับผลที่ไม่ใช่จากพระเยซูคริสต์ถ้าเราสนใจแต่เปลือกแบบนี้เช่นจำนวนคนผลคือจำนวนคนมาโบสถ์ ประกาศเยอะคนมาโบสถ์เยอะแล้วเราสนใจผลแบบนี้แต่เราไม่สนใจคนที่มาคุณกลับใจไหมล่ะคุณทิ้งวิถีบาปไหมคุณอยากจะเดินต่อในวิถีเดิมหรือคุณอยากจะทิ้งทางเก่าแล้วเดินกับพระเยซูคริสต์ถ้าไม่สนใจคนเยอะครับคุณใช้หลักการตลาดเนี่ยนะ ทำยังไงให้เยอะก็ได้ครับง่ายครับ แต่ผลมันจะไม่เกิดขึ้นที่เป็นผลของพระเยซูชีวิตของผู้คนจะไม่เปลี่ยนครับ คนเยอะจริงครับแต่จะเหมือนเหมือนถ้ำโจรครับมาทำอะไรครับมาชื่นชมดีสนุกสนานแล้วก็มาเล่นนินทากัน อิจฉากันคุยอวดร่ำอวดรวยกันพี่น้องรู้ไหมว่าคนเบื่อกับคริสตจักรแบบนี้เยอะคนเดินออกจากคริสตจักรที่มีคนเยอะแต่ไม่กลับใจอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย